สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสกลนคร DLPW ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับดิฉัน นางสาวทิพย์สุดาชัยชนะ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ วันที่ 18 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมสังเกตการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 45 คน และการฝึกซ้อมดับเพลิงอพยพหนีไฟ มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 105 คน ณ บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด โดยมีเจ้าหน้าที่จากการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เป็นวิทยากรและผู้นำการฝึกซ้อมดับเพลิงอพยพหนีไฟในครั้งนี้ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ได้ติดตามโครงการแรงงานพันธุ์ดี ณ บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด ทางบริษัทได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และได้ขยายพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวในบริเวณด้านข้างบ่อบำบัดน้ำเสียของบริษัท ทั้งนี้จะได้ติดตามการพัฒนาโครงการต่อไป วันที่ 20 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าสอบข้อเท็จจริงกรณีลูกจ้างได้รับอุบัติเหตุจากการทำงาน ผลการสอบข้อเท็จจริงปรากฏว่า ลูกจ้างได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ไม่ถึงขั้นหยุดงาน พนักงานตรวจความปลอดภัยจะได้ออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภรัตน์สำลิดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้องกรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 26,200 บาท พนักงานตรวจแรงงานได้รับคำร้องแล้วจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป วันที่ 21 ธันวาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้จัดประชุมเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ.
2541 ในงานก่อสร้างมีกลุ่มเป้าหมายคือสถานประกอบกิจการที่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานราชการ โดยชี้แจงเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และเน้นย้ำให้สถานประกอบกิจการดังกล่าว ในฐานะผู้รับเหมาชั้นต้น ให้กำกับดูแลผู้รับเหมาในช่วงถัดไปตลอดสาย ในการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสา สิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รับคำขอรับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เนื่องด้วยการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กรณีนายจ้างเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าชดเชย จากนั้นนางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2565 ด้วยศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้จัดทำแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลและวันหยุด โดยมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอกชน ตลอดจนมูลนิธิ และอาสาสมัครต่างๆ โดยมีนายดำรงสิริวิชยะ อิ่มวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ต่อมานางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร จัดประชุมประจำเดือนธันวาคม 2564 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแผนการดำเนินงาน และเตรียมการจัดทำมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงาน สู่ความเป็นเลิศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในเวลาต่อมา นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 6/2564 โดยมีนางจุลีรัตน์ เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนครชั้น 2 ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรัตน์ ภู่ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการจัดกิจกรรมภายใต้โครงการ มหกรรมส่งเสริมอาชีพตลาดนัดแรงงาน การเงิน การเกษตร การศึกษา การท่องเที่ยว และสินค้าชุมชน โดยมีนายชูพงษ์ คำจวง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภาพร โพนทา นักวิชาการแรงงาน รับฟังการถ่ายทอดสด การประชุมสัมมนา การมอบนโยบาย และแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ผ่านการถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊ก เพจ Like NBT 2 SD ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย โดยมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุม จากนั้น นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสา สิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริ ศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าสอบข้อเท็จจริงพยานบุคคลผู้เกี่ยวข้อง ยื่นคำร้องว่านายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาในการทำงาน และค่าเที่ยว ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ข้อเท็จจริงครบถ้วนแล้ว จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ในเวลาต่อมา นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์ สำริดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าอบรมหลักสูตรจิตสำราญสู่งานสัมฤทธิ์ ปรับ mindset ข้าราชการ เข้าใจหลักการในการบริการด้วยจิตบริการที่มีทัศนคติต่องานบริการเชิงบวก ในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายนิยม สอนแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการอบรม ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคม 2564 จากนั้น นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดอบรมโครงการส่งเสริมระบบการจัดการด้านยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ พิธีมอบใบรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เกียรติบัตรโรงงานสีขาว และใบประกาศเกียรติคุณโครงการสถานประกอบกิจการร่วมใจ ให้โอกาสผู้เสพ ผู้ติดสารเสพติด คืนคนดีสู่สังคม โดยมีนายพิสิทธิ์ แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ณ ห้องสุพรรณิกา โรงแรมโชคดีเพชร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมในกิจกรรม กสลขับเคลื่อนกลไก จับมือเครือข่ายนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ภายใต้โครงการส่งเสริมความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบ ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบาย และทิศทางการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายเกริกไกร นาสมยนต์ ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ครั้งที่ 15/2564 โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมภูริทัตโตชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟ โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน ณ เวทีชั่วคราวหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดสกลนคร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมรวมใจไทยสกล ประจำปี 2565 และสนับสนุนการจัดงานรวมมูลค่าเงินสดและสิ่งของจำนวน 14,319 บาท โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน ณ เวทีชั่วคราวหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร จากนั้นนางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมโครงการสัมมนา เรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พ.ศ. 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2565 กลุ่มเป้าหมายจำนวน 30 คน ได้แก่ ผู้ประกอบกิจการ จากพนักงานเอกชนฝ่ายบุคคล และผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ตามมาตรา 24 โดยมีนายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุม ไอเทค 2 อาคารปฏิบัติการวิศวกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์จำนวน 9 เรื่อง มีผู้รับรู้ทั้งหมดจำนวน 7,851 คน ทางไลน์ 1,577 คน ทางเฟซ 5,550 คน และทางเว็บไซต์ 724 คน สำหรับวันนี้รายการของพวกเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ระเบอ